ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราพามาที่ร้านชาโลลีนะคะ อยู่ที่ขามทะเลสอนนะคะ เป็นร้านเกิดเปิดใหม่เลยนะคะ ตรงนี้จะมีร้านซักผ้าข้างๆด้วยนะ ตรงนี้ไม่ไกลจากบึงอ้อนะ สามารถเพื่อนๆสามารถเดินทางมาได้เลยสะดวกมากๆนะคะ ทุกอย่าง จะเริ่มที่ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้มีจุดขายที่สำคัญเด่นมากก็คือตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของไข่มุกนะคะ จะไม่เคยค้างเลย แล้วก็จะมีรสชาติกลิ่น แล้วก็ ไข่มุกเนี่ยจะไม่แข็งแล้วก็จะไม่ค้างคืนด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ประจำร้านชาโลลิเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าชาโลลิมีอะไรให้เราทานกันได้บ้างไปเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีคะวันนี้
วันนี้ขอเป็นชานมไข่มุกไต้หวันนะคะเอาหวานน้อยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจัดให้นะคะ
โอเค
ชื่อ สั่งข้าวก่อนไปเออ
ขอบคุณค่ะ โอเค ว้าว รสชาติอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีกลิ่น ของชานะคะ เป็นชานมไต้หวันตรงนี้ แล้วก็ เอ่อในส่วนของรสชาติเนี่ยคือหวานน้อยกำลังพอดีนะคะ เอาใจสายสุขภาพมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับชาสูตรพิเศษของเรา เป็นชาไต้หวันพิเศษที่เราทางร้านเราเนี่ยคิดค้นสูตรขึ้นเองนะคะ ก็จะมีความหอมของชาเป็นพิเศษเลย แล้วก็ไข่มุกแบบพิเศษนะคะ อยากให้มาลองกันได้เลยนะคะ